ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงในจังหวัดนครสวรรค์ครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแม่วงมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำลำธาร รวมทั้งเป็นต้นกำเนิดลำน้ำแม่วงที่มีความสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ และเป็นที่ตั้งของป่าละเมาะ อันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่มีความสำคัญและหายากใกล้สูญพันธุ์ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยป่าในเมืองไทยเนี่ยมันเหลืออยู่ เรียกว่าน้อยผมใช้คำว่าน้อยนะครับประมาณสัก 23% ของพื้นที่ประเทศ ทุกวันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยใช้ทรัพยากรธรรมชาติอยู่ตลอดแต่ว่าเรื่องของความสนใจนะครับเรื่องของการที่จะมาร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคนไทยยังมีค่อนข้างน้อยนะครับก็จะมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่เท่านั้นที่เขาช่วยกันดูแลพื้นที่อยู่อย่างป่าแม่วงเนี่ยนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นป่าเบญจพรรณเป็นป่าที่อยู่ในภาคกลางโดยทั่วไปและสำคัญของมันคือมันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ซึ่งตลอดเส้นทางที่ลำน้ำตรงนี้ไหลผ่านไปนะครับประชาชนคนหลายสิบล้านคนนะครับที่ได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาตินี้ มันเป็นสมบัติของคนทั้งชาติ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤษภาของทุกปี หรือช่วงสิ้นสุดฤดูฝนนะครับ ประเทศไทยจะไม่มีฝนทำให้เกิดความแห้งแล้ง และมักจะมีปัญหาไฟป่าตามมา เช่นเดียวกับพื้นที่แห่งนี้ครับผมที่ปัญหาไฟป่ากินอาณาเขตกว้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ และผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้เป็นอย่างมากครับ
ไฟป่าเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ 100% แต่เราสามารถป้องกันได้นะครับอย่างไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงมันเกิดอยู่แล้วนะครับแต่ทางอุทยานเนี่ยก็ ต้องมีการทำแนวกันไฟนะครับมีจัดเจ้าหน้าที่เวรยามคอยดูมีชุดปฏิบัติการไฟป่านะครับที่เขาต้องทำหน้าที่ควบคุมดูแลเรื่องไฟอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่คนถึงต้องดูแลป่าประมาณ 5,000 กว่าไร่ซึ่งในโลกแห่งความจริงมันเป็นไปไม่ได้
จากปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นครับ เครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอำเภอแม่วง ร่วมกับเหล่าบรรดาอาสาสมัครที่รักและต้องการดูแลธรรมชาติ ผนึกกำลังกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วง ตามโครงการประชารัฐที่ต้องการให้ภาคประชาชน มีส่วนร่วมในการลงมือปกป้องผืนป่าและธรรมชาติ
เราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าเราดึงชุมชนหรือมวลชนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้านกำนันประชาชนที่อยู่ในแนวเขตหรือแม้แต่ นักเรียนนักศึกษานะครับที่ อยู่ติดแนวเขตอุทยานอย่างนี้นะครับหรือจากที่อื่นเข้ามามันจะเป็นของโครงการก็ร่วมกับระหว่างประชาชนกับรัฐบาลอย่างแรกเลยนะครับกำลังเนี่ยเราได้คนที่มาทำเพิ่มขึ้นแนวกันไฟเราก็จะได้ยาวขึ้นได้มากขึ้นได้หลายจุดขึ้นอย่างที่สองคือ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ด้วยกันมันจะเป็นเหมือนกับ แสงเทียนที่จากเมื่อก่อนมีแท่งเดียวแล้วพอจุดเพิ่มขึ้นหลายๆแท่งความสว่างเรื่องของการอนุรักษ์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ติดตามภารกิจรวมพลังอาสาคนกันไฟในรายการคนมันพันอาสาวันนี้ครับ
ภารกิจในรายการคนมันพันอาสาสัปดาห์นี้เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่วงจับมือร่วมกับเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอำเภอแม่วงและเหล่าพันธมิตรจิตอาสากำหนดเป็นภารกิจอาสาคนกันไฟทำแนวกันไฟเส้นทางรวม 4 กิโลเมตรครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรและอำเภอแม่วงและกิ่งอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์มีพื้นที่ประมาณ 558,750 ไร่หรือ 894 ตารางกิโลเมตรพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนอกจากนี้ยังมีแก่งหินมากมายที่ทำให้เกิดน้ำตกเล็กๆตามแก่งหินตลอดจนมีหน้าผาที่สวยงามตามธรรมชาติและเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำแม่วงที่สำคัญและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชีวิต สภาพภูมิอากาศตามธรรมชาติระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ถือเป็นฤดูหนาวต่อเนื่องมาจนถึงฤดูร้อนที่อยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมซึ่งถือเป็นช่วงสิ้นสุดของฤดูฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะไม่มีฝนตกลงมาหรือถ้ามีก็จะมีเพียงจำนวนเล็กน้อยครับจึงทำให้เกิดความแห้งแล้งเป็นประจำทุกปีซึ่งในช่วงเวลานี้สังคมพืชป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณจะเริ่มผลัดใบซึ่งมักจะมีไฟป่าเกิดขึ้นตามมานั่นเองครับจึงเป็นที่มาของการรวมตัวในการทำแนวกันไฟซึ่งจะสามารถช่วยสกัดกั้นไม่ให้ไฟป่าลุกลามสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ครับ
พอไฟไหม้ปุ๊บเนี่ย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับหรือต้นที่ มีเปลือกที่ไม่หนาพอที่ยังไม่มีแก่นยังไม่มีเปลือกที่จะมาห่อหุ้มต้นได้เนี่ยเวลาถูกไฟแรงๆไหม้ไปเนี่ยเขาก็จะตายอย่างแรกครับต้นใหญ่อย่างที่สองคือต้นเล็กๆที่เป็นลูกไม้ที่ขึ้นอยู่บนพื้นดินเนี่ยนะครับต้นยังเล็กๆอยู่เนี่ยพอเวลาโดนไฟไหม้ไปแล้วอันนี้ตายแน่ๆ อย่างที่3ก็คือเรื่องของสัตว์ป่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแมลงนะครับนกชนิดต่างๆมันจะมีนกบางชนิดที่ทำรังไม่สูงจากพื้นหรือทำรังบนพื้นดินอย่างนี้นะครับถ้าเขาวางไข่มีลูกนะครับพวกนี้ถ้าไฟมาก็โดนไฟก็ตาย ถ้าเกิดเรามีแนวกันไฟเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมหรือ control ปริมาณการไหม้ในพื้นที่ได้แล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ นะครับ ที่จะป้องกันไม่ให้มันลุกลามข้ามไปในพื้นที่ที่เรา เห็นว่ามันไม่สมควรจะไหม้แนวกันไฟเป็นพื้นที่ที่สำคัญถ้าเราสามารถที่จะทำแนวกันไฟการควบคุมไฟป่าการที่จะเข้ามาดับเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายมากขึ้น
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณลานนกยูงนะครับผมซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อาสาสมัครในกิจกรรมคนกันไฟนัดแนะเพื่อที่จะมารวมตัวกันในเช้าวันนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้อาสาสมัครก็เริ่มทยอยเข้าพื้นที่กันแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับนี่พี่เพิ่งมาถึงเลย
อ่า ครับผม ครับผมมาจากในส่วนของกลุ่ม All Road Thailand ไปทุกที่ที่มาทาง
นะฮะ อ่าฮะ
นะครับมาร่วมกับ เครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอำเภอแม่วงของน้าผัดไทย
ครับ อืม ครับมาจากไหนกันครับพี่
มาจากกรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพเลยอันนี้มาด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
กลุ่มนี้
มาด้วยกันครับ
โอ้ โหมีชื่อกลุ่มไหมครับ
ทีมเดียวกัน กลุ่มไปทุกที่ที่มีทางครับผม
อ๋อไปทุกที่ที่มีทางกลุ่มเดียวกับพี่อู๋
ครับ ใช่ครับผมมาด้วยกันครับ
ครับ
หลักๆกลุ่มนี้ทำอะไรกันครับพี่
ก็ส่วนใหญ่จะทำกิจกรรมด้านอาสา
อือฮึ
ช่วยเหลือสังคม
อือฮึ
นะครับก็เหมือนตามสโลแกนเลยก็ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสหรือว่าตาม ชุมชนชนบทตามภูเขาต่างๆตาม หลายๆจังหวัดในของประเทศไทย
ในกลุ่มนี้วันนี้มากันเยอะขนาดไหนครับพี่สมาชิก
ก็ถ้ารวมคือมา2ทีมครับทีมเมื่อวานมาตอนแรกทั้งหมด3คัน
ครับ
แล้วเมื่อคืนตอน 2:30 มาถึงนี่อีก7คัน
โอ้โห
ครับก็ประมาณร่วม20คน
การทำแนวกันไฟนี่เป็นงานถนัดหรือเปล่าครับพี่
ยังไม่เคยครับพอดีนะอู๋ชักชวนกันมาก็เลยอยากลองดูครับ
หรือว่าไงอ๋อ ครับ คิดว่าทำได้อยู่แล้ว
ได้ครับได้
แต่ก็พร้อม
พร้อมครับ
สำหรับกิจกรรมเช้านี้
ได้ครับ
ครับตอนนี้อาสาสมัครของเราก็ เริ่มงานกันแล้วนะฮะเรียกว่าแต่ละคนก็มีอาวุธครบมือเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นพวก เสียมจอบหรือว่ามีไม้กวาดด้วยนะครับผมก็เริ่มงานกันแล้วตอนนี้กำลังเดินไปรวมตัวกันเพื่อที่จะประชุมกันครับผม
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในภารกิจอาสาคนกันไฟ เพื่อทำแนวกันไฟในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 1. มีด ใช้สำหรับฟันและถางบริเวณที่มีหญ้าแห้ง หรือต้นไม้บางส่วนปกคลุมเส้นทาง 2. ไม้กวาดและคราด ไว้สำหรับกวาดและเคลียร์ใบไม้หรือเศษกิ่งไม้เล็กๆ ที่เป็นเชื้อเพลิงในการลุกไหม้ของไฟ และ 3. เครื่องเป่าลม ซึ่งนำเครื่องพ่นปุ๋ยในการทำเกษตรมาดัดแปลง โดยเอาเครื่องพ่นปุ๋ยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มาทำการพ่นลมครับ ซึ่งประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องตัวนี้ สามารถใช้ทดแทนกำลังพลได้เกือบถึง 20 คนทีเดียวครับ
แนวคิดอาจจะคนละอย่างกัน แต่ถ้าเราทำเป็นแนวไปอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่าดูดีกว่า
เมื่อกี้นี้ประชุมแบ่งงานกันแล้ว
ครับผม
เล่าให้พี่น้องเราฟังแล้วว่าวันนี้จะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
ครับผม ความเหนื่อย
ใช่ไหมฮะ ความเหนื่อย
ความยาก
ความยาก
แล้วก็ ความร้อน
มันยังไงพี่เราจะต้องเตรียมการยังไงบ้างสำหรับความยากตรงนั้น
ครับผม <coughs> แรกๆก็คือต้องเราจะต้องทำงานตามสภาพพื้นที่ตามสถานการณ์เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะยากง่าย
ครับ อืม
จุดแรกเนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะที่ทางเราเดินขึ้นไปเนี่ยครับ
ครับ
เราจะใช้เครื่องเป่าลมซึ่งบูรณาการ
อ่า
จากการเกษตร
ครับ
ครับเอาเครื่องพ่นปุ๋ยเนี่ย
อืม
มาเป่าลมให้ใบไม้เนี่ยกระจายออก
เบิกทาง
ใช่ฮะ
อืมครับ
ในขั้นตอนแรกพอไปเจอ
ครับ
หลังจาก1 กิโลไปคืออยู่บนยอดมออีหืดนะ
มันเป็นยังไงฮะตรงมออีฮืดเนี่ย
ความลาดชันพอไปถึงบนมออีหืดปุ๊บก็คือเราจะใช้ชายฉกรรจ์ที่ ผู้ชายแข็งแรงเนาะ
อาวุธมีคมแบบนี้
ครับ
ในการที่จะ
ถางนำหน้าแล้วก็จะมีคลาด
ครับ
ตามหลังแล้วก็ไม้กวาดอีกทีหนึ่งนะ
ทำงานกันเป็นเขาเรียกว่าเป็น สายพานเชื่อมโยงกัน
แบ่ง ใช่ใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือไอ้เครื่องเป่าลมตัวเนี้ย
ครับ
เครื่องพ่นปุ๋ยเนี่ยที่เรามาบูรณาการใช้กับการทำแนวกันไฟนะฮะ
ครับ
พ่นตามหลังอีกทีหนึ่งก็จะเห็นแต่พื้นดินเลยเหมือนตรงเนี้ยฮะ
ครับฟังดูกิจกรรมวันนี้นี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมโอ้โหพี่น้องข้างหลังเราพร้อมไหมฮะ
พร้อมนะฮะ